ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ แบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยครับ ก็ในมาตราแปดทับหนึ่งที่กรรมาธิการได้เพิ่มขึ้นมานะครับก็ผมจะไม่ ย้อนความหลังนะครับว่าผมตัดทั้งหมดด้วยเพราะอะไรนะครับเรื่องคณะกรรมการต่างๆเนี่ยที่ดูไม่เป็นประชาธิปไตยและก็ไม่ตรงกับหลักการนะครับ และมาตรานี้นะครับก็ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า เป็นเรื่องของการที่ กรรมการเป็นลักษณะของคุณสมบัติของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ว่าห้ามมีลักษณะอย่างไรบ้างซึ่งเป็นปกติของธรรมดาของการที่กำหนดคุณสมบัติ ในผู้ที่ดำรงตำแหน่งต่างๆอยู่แล้วรวมถึง อย่างเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยก็ต้องมีอายุยี่สิบห้าปีก็เช่นนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามามองในนี้แล้วนะครับ เราจะไม่พบเลยครับว่ามีอะไรที่เป็นการที่ห้ามให้ตรงกับหลักการ conflict of interest นะครับหรือว่าการที่ ผู้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเนี่ย จะเข้าไปมีตรงนั้นได้นะครับ การที่ผมสงวนขอตัดทั้งมาตรานะครับก็เนื่องสืบเนื่องจากสิ่งที่ผมตัดในมาตราก่อนและหมวดก่อนนะครับแต่ผมเองก็อยากจะ ถึงแม้ผมจะแพ้ในมาตราก่อนมามันทำให้มีคณะกรรมการขึ้นมาแล้วนะครับผมก็อยากสนับสนุนเพื่อนกรรมาธิการเสียงข้างน้อยของผมเหมือนกันนะครับขอ ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน จิรวัฒน์จงสงวนดีนะครับ ที่เป็นกรรมาธิการจากฝากฝั่งของกฤษฎีกามานะครับที่ ได้สงวนไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าเป็น ใน ข้อวงเล็บหกอนุหกนะครับว่าเป็นผู้ประกอบการผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้เสียในกิจการที่เกี่ยวกับกัญชากัญชงหรือสารสกัด ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม ห้ามมาเป็นคณะกรรมการอันนี้ผมว่า ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ณตอนนี้นะครับเพราะว่าการที่เราไม่ห้ามคนที่อยู่ดีทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเนี่ยมานั่งเป็นคณะกรรมการแล้วเนี่ยเท่ากับว่าคณะกรรมการที่มีอำนาจออกกฎต่างๆรวมถึงกำหนดค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้ามีส่วนของผู้ที่เป็นผู้ประกอบการโดยตรงจริงๆเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิด ผลประโยชน์ทับซ้อนได้ดังนั้นเนี่ยผมจึง ถ้าเสนอให้ตัดไม่ได้แล้วนะครับก็ขอเสนอว่าให้สภาแห่งนี้สนับสนุนกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยของท่านจิรวัฒน์ในเรื่องของคณะกรรมการ กัญชา กัญชงนะครับที่จะเกิดขึ้น ก็ตามเดิมครับเป็นเรื่องของ นโยบายของทางพรรคอยู่แล้วนะครับที่เรา ไม่เห็นด้วยนะครับกับการตั้งคณะกรรมการ ในรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับถ้าไปดูในองค์ประกอบของและหน้าที่ของ คณะกรรมการนี้นะครับก็จะมีหน้าที่หลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำกับดูแลอะไรต่างๆนานานะครับรวมถึงการออกกฎด้วย แล้วไปดูรายนาม ของคณะกรรมการนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นข้าราชการซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับจากหน่วยงานต่างๆเรียกได้ว่ามาทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะครับตำรวจ ดีนะครับตอนนี้ไม่ใช่ยุคคสช.แล้วจะมีหน่วยเหล่าทัพมาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองผมมองว่านะครับหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็เป็นข้าราชการผู้ที่ โอเคแหละครับหลายท่านบอกว่าอาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ แต่ผมกลับมองว่าเป็นหน่วยงานที่หลายๆหน่วยเนี่ยใช้กฎหมายในการบังคับอยู่แล้วครับและการใช้กฎหมายเนี้ยก็เป็นอำนาจในส่วนของฝ่ายบริหาร นะครับ การที่เราสภาเราจะมอบอำนาจให้คณะกรรมการเหล่านี้ไปออกกฎเพิ่มเติมเนี่ยผมกลัวว่ามันจะผิดหลักการนะครับในการที่การ แบ่งแยกอำนาจหรือเปล่าเพราะว่าการออกกฎต่างๆยิบย่อยออกมาเนี่ยเราเหมือนเซ็นเช็คเปล่าให้เขาไปออกกฎการที่ผู้ใช้กฎหมายออกกฎเองเนี่ยผมว่าอันนี้ผิดหลักการอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับการที่ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ย คณะกรรมการดังกล่าวเนี่ยที่มาเนี่ยก็ไม่มี ที่มาที่เป็นประชาธิปไตยเลยมาจากการแต่งตั้งโดยตำแหน่งมากกว่า ส่วนร่วมของประชาชนอยู่ตรงไหนครับ อำนาจเป็นของประชาชนจริงๆหรือเปล่า นะครับ มีทุกอย่างเลยครับทุกหน่วยงานยกเว้นประชาชนนะก็ ยังไงครับก็อยากให้สภาแห่งนี้นะครับยืนยันหลักการว่า อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนจริงเราต้องตัดมาตรานี้ออกไปตามที่ผมสงวนไว้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ